คงไม่รอดแล้วแหละ
ใช่วะถ้าเจอ mage ตัวใหม่อะ
อีกนิดอีกนิด
เพิ่งมาเมื่อคืน
เจอแล้วยังไงเจอแล้วมันมีถ้าติมันเป็นกลมๆขึ้นมาแรงมากแต่ว่ามัน แล้วพลังชีวิตมันโคตรเยอะ
แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนเดี๋ยวพึ่ง
เอาดิ
กระโดดเข้าคลิป
ลัสเคล
ใครฮิววะเมื่อกี้ เฮ้ยมันมาว่ะแพ้เลย อ้าว แบตพรุ่งนี้หมดแบตหมดอ้าวเริ่มเกมไปแล้ว
เลเวลสามแล้วอ่ะ
แบตมาแล้วเว้ย
เอ้ยมาถึงก็ฆ่าเลยเว้ยเอาไม่ได้ไม่มีไม่มี ulti โอ้ข้างหลังมาถอยถอยมาถอย ตานิดระวังล่าง